สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดตัวเสื้อแข่งเยือนใหม่ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้ออกแบบเสื้อมาเป็นแพทเทิร์นคอวี สีพื้นขาว ตัดขอบด้วยสีดำบริเวณแขนและคอเสื้อ พร้อมประเดิมใช้งานเกมทัวร์ปรีซีซั่นพบกับคริสตัลพาเลซวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ การเปิดตัวเสื้อเยือนใหม่ ครั้งนี้ยังไร้เงาคริสเตียโน โรนัลโดในภาพโปรโมท ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ออกมาเปิดตัวเสื้อเยือนตัวใหม่ณวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้อย่างเป็นทางการ พร้อมใช้งานวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ